เครื่องตัวนี้ทำงานง่ายมากเลยคือเราจะใช้กล้องถึง เก้า ตัว ซึ่งมากที่สุดในบรรดาทุกเครื่องที่มีมานะครับ generate ภาพ สาม มิตินะครับแล้วก็วัดพารามิเตอร์ที่อยู่บนหน้าลูกค้านะครับ visufit พันนะครับเป็นเครื่องวัดพารามิเตอร์สายตาที่ละเอียดที่สุดในโลกนะครับมาจากประเทศเยอรมนีจากแบรนด์ Carl Zeiss นะครับจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้มันจะทำให้เรามีพารามิเตอร์นะครับที่มีความแม่นยำถึง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับเพียงแค่ลูกค้านะครับมายืนในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับแล้วทางนักทัศนมาตรของเราหรือหมอสายตานะครับจะทำการถ่ายภาพนะครับแล้วเอาภาพที่ได้ตรงนี้ไปประมวลผลอีกทีหนึ่งก็นักทัศนมาตรนะครับจะทำการถ่ายภาพคุณลูกค้านะครับครับก็หลังจากที่ได้ภาพมาเนี่ยนะครับก็ตัวเครื่องก็จะดูว่าเฮ้ยตำแหน่งตาเรานะครับอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วก็เราเห็นตัว pupil เห็น cornea ไหมทีนี้เราจะมีการปรับตัวองศาแว่นนะครับให้มันอยู่ในระนาบเดียวกัน ทีนี้เรามาปรับในเรื่องของตัว box dimension ครับรวมถึงตัว frame shape ด้วยโอเคทีนี้เรามาดูตำแหน่งตัวรูม่านตาของลูกค้า ทีนี้ทางนักทัศนมาตรก็จะดูตัวตัว cornea นะครับเพื่อที่เอาตรงนี้ไปคำนวณตัว cornea vertex distance นะครับว่าระยะห่างระหว่างตัวเลนส์ตานะครับกับตัวเลนเลนแว่นด้านหลังห่างกันกี่มิลลิเมตรนะครับทีนี้จะเป็นการหาค่า pantoscopic tilt นะครับว่าตัวแว่นมีความมีมีมุมเทเท่าไหร่องศาตัวนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า ทีนี้หลังจากที่เราได้ค่ามาตรงนี้เวลาเราสั่งเลนส์ตัวนี้เราก็สามารถเลือกชนิดของเลนส์ได้ว่าเราจะสั่งเป็นแบบไหนบ้างแล้วก็ชนิดของตัวกรอบนะครับเพราะว่าแต่ละกรอบระยะจะไม่เหมือนกันนะครับการคำนวณไม่เหมือนกันตัวร่องไม่เหมือนกันนะครับ